งั้นเรามาเริ่มกันเลยก็คือโชวะหนึ่งร้อย A Century Memory
อืมอืมอืม
สองนิทรรศการนี้จัดที่เดียวกัน
อืม
คือจัดที่คาโดคาวะมุซาชิโนะมิวเซียม
มุซาชิโนะ Museum
ใช่
อ๋อโอเคโอเคเพราะว่ามุซาชินี่ผมเข้าใจว่าน่าจะใช้ชื่อเป็นชื่อตำบลแบบเก่าอืม
อ่าใช่ใช่ซึ่งตัวพิพิธภัณฑ์อันเนี้ยมันตั้งอยู่ในอาณาจักรของคาโดคาวะที่ชื่อว่า Tokorozawa Sakura Town
งอ
ซึ่งมันตั้งอยู่ในเมืองโทโคโรซาวะที่อยู่ในจังหวัดไซตามะ
อ่าอ๋อนี่คืออ๋อนี่คือจังหวัดไซตามะเนาะโอเคโอเค
ใช่ใช่จังหวัดไซตามะแล้วคือพอการเดินทางเนี่ยจะค่อนข้างไปลำบากนิดนึงเพราะเราต้องเปลี่ยนรถไฟอย่างน้อยสองสาย
โอ้ เอ
ใช้เวลาเดินทางประมาณชั่วโมงชั่วโมงสิบห้านาทีมั้งถ้าผมจำไม่ผิด
อืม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 
แต่พอมาถึงเนี่ยตัวสถานีนี่คือแบบมันสุดยอดมากเลยมันจะเป็นภาพภาพวาดการ์ตูนที่ที่คุณมาจินจังเปิดให้ดูไป
อ่าอันนี้อันนี้อันนี้
อันนั้นอ่ะคือแบบเห็นแล้วคือรู้สึกว่าเราอยากถ่ายรูปอยากถ่ายวิดีโอตั้งแต่ตอนอยู่ในสถานีเลย
อันนี้
อืม
<coughs> อ่าอันนี้แหละครับรูปอันนี้แหละมันเป็นทางเดินพาแนวยาวแบบยาวไปจนถึงแบบทางลงอีกทางหนึ่งอ่ะ
นี่นี่เป็นการ์ตูน character ในเครือของคาโดป่ะใช่ป่ะหรือว่าไม่ไม่จะไม่เกี่ยวกันหรือเป็น original
ไม่ใจจริงๆเพราะบางตัวก็รู้สึกคุ้นๆบางตัวก็รู้สึกว่าไม่ใช่
อาจจะ original ก็ได้นะจริงๆมันก็ก็โอเคอะก็ก็เข้าใจได้อืมอ๋อ
อืม แล้วก็ระหว่างเดินระหว่างจะไปพิพิธภัณฑ์คือพอออกจากสถานีคุณต้องเดินอีกประมาณสิบห้านาที
อืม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 
ถึงจะไปถึงพิพิธภัณฑ์
นี่
ระหว่างทางมันก็จะมีแบบฝาท่อ
อืม
ฝาท่อของเมืองซึ่งเขาจะทำเป็นลายแบบลายลายเส้นการ์ตูนตัวนิยายที่คาโดคาวะถืออยู่
ฮ่อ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 นี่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 มีมีบางรูปอยู่นี่
ก็ อ่า
เอาคุณโอมพูดไปเรื่อยๆได้เลยผมผมทยอยเปิดรูปสลับกับ
ก็
มี Google Map ด้วยนะ
Sword Art Online พวก Date A Live อะไรพวกเนี้ยอ่า
นะ ฮ่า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 
เขาทำเป็นลายพวกเนี้ยแต่ละแต่ละซีรีส์ยาวเลยวางอยู่ตามจุดต่างๆเราสามารถถ่ายรูปได้
อืมอืมอืม
เก็บไว้เป็นที่ระลึก
อันนี้อะไรฝาท่อ
อืม
ใช่ฝาท่ออันนี้คือฝาท่อครับ
ฝาท่อฝาท่อ
เจ็ด
โอ
อันนี้คือ้ฝาท่อ Date A Live
อ่ะและอีกอันหนึ่งตอนนี้ก็ที่เปิดอยู่ตรงนี้คือ
อันนี้
Sword Art Online
Sword Art Online
อืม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 
เขาจะทำเป็นฝาท่อแบบตามจุดต่างๆของเมืองเลย
เจ๋งว่ะ
อืม
สนุกดีแค่ตามเขาเรียกไงถ้าตามแค่ตามหาฝาท่อก็สนุกแล้วอ่ะ
อืมนะนี่ผมลองมาเปิด Google Map ดูด้วยนี่กูจะเห็นแบบเหมือนเป็นอาณาจักร
อ่ะทีเนี้ย <coughs>
complex ตรงนี้ใหญ่ๆเลย
ใช่
เนี่ยหน้าตาแบบนี้อืม
ไอตัว ตัวโทโคโรไอ Tokorozawa Sakura Town อันเนี้ย
อืม
มันเป็นอาณาจักรของเขาเลยเพราะว่ามันมีทั้งฮอลล์จัดนิทรรศการ
อืม
อ่าร้านอาหาร
อืม
ร้านหนังสือ
อืม
สำนักงาน
อืม
พิพิธภัณฑ์และโรงแรม
โอ้
รวมอยู่ในที่เดียวกัน
โอ้
ไฮโซมาก ไฮโซสุด
ว่ะ
ๆ
คือคือก็คือจริงๆจองโรงแรมในนั้นเพื่อแบบว่าแบบมาเที่ยวตรงนี้สองสามวันอะไรอย่างงี้ก็ก็ได้เลยถูกป่ะก็สามารถทำได้ถูกป่ะอืม
ก็ได้ครับ ทำได้ครับ อันนี้ก็เป็นรูปปั้นไดมาจิน
เชิดเคเออใช่นี่มันงานคันเออวันมันลิขสิทธิ์คาโดคาวะนี่หว่า
ใช่ ๆ ๆ มันเป็นของ Kadokawa แล้วตอนนี้
โอ
ก็ตั้ง้เด่นเป็นสง่าเลย ส่วนไอ้ที่อยู่ด้านหลังนั่นคือศาลเจ้า ศาลเจ้ารุ่น เขาเรียกว่าไง เป็นศาลเจ้ายุคใหม่
ห่อ
คือไม่ใช่ศาลเจ้าแบบดั้งเดิมอะ เขาตั้งขึ้นมาใหม่เลย ข้างในจะเป็นแบบ แอล อี ดี อะไรแบบนั้นเลย แบบทำเป็นแบบ อลังอังการแบบไม่ใช่ศาลเจ้าจากไม้ธรรมดา ๆ แบบนั้นแหละ
เออ
แต่มีมิโกะนะ <chuckles> ตอนผมไปผมจะมิโกะอยู่ข้างในนะ
คือคือเขาไม่ได้เขาไม่ได้ตั้งใจว่าทำเป็นอาคารล้อเลียนศาลเจ้าเฉยๆแต่คือศาลเจ้าใช่ป่ะ literally ศาลเจ้า
ศาลเจ้าจริง ๆ
โอ้
มันคือศาลเจ้าจริง ๆ ข้างในมีที่ทำ
โอ้โห
โอ
พิธี
modern มากเลยอ่ะ
้ โอ้
ส่วนเสาโทริอิก็เป็นเสาโทริอิเหล็ก
โอ
ว้าว้
โอเคโอเคก็คือทำให้มันแบบเป็นเป็น modernize มันแต่ว่าก็คือยังทำหน้าที่เป็นศาลเจ้าอยู่ใช่ไหม
ใช่
โอ้
ข้างในก็ติดแอร์ทั้งหลัง เข้าไปคือเย็นสบาย
อ๋อ อ๋อ
ฉ่ำ
โอเคโอเคนึกออกนึกออกเหมือนเหมือนบางที่เริ่มมีที่ผมเคยเล่าอันนี้อันนี้เรื่องเรื่องนี้นึงก็คือในเกียวโตเหมือนมีบางที่ที่แบบว่าเป็นวัดเป็นวัดนะก็คือมีอาคารวัดที่เป็นแบบวัดเก่าๆเหมือนกันแต่ว่าจะมีอาคารเหมือนอาคารสมัยใหม่แบบเนี้ยสำหรับแบบว่าเป็นเคาน์เตอร์เหมือนเข้าไปข้างในแล้วเหมือนเป็นธนาคารนะแต่ว่ามันคือเคาน์เตอร์ทำบุญเว้ย ในเกียวโตมีบางที่เป็น
อา
feel feel นั้น feel feel นั้นเออ
อ๋อเป็นมันคล้ายๆเป็นสำนักงานป่ะ
อ่ะโอเค เหมือนมันไม่เชิงเป็นสำนักงานแต่คือทำหน้าที่เป็นวัดเลยแต่ว่าแค่แบบออฟในในโซนออฟฟิศของเขาในการแบบไปติดต่อเรื่องของแบบทำบุญทำอะไรเงี้ยเขาแค่ทำแบบทำให้มันดูเป็น
โอ้
modernize นะคือผมเข้าไปในอาคารแล้วแบบว่าเฮ้ยใช่ยังยังกับธนาคารแต่จริงๆมันคือเคาน์เตอร์สำหรับคุณไปติดต่อเรื่องทำบุญน่ะเรื่องของแบบจัดงานบุญงานอะไรเงี้ย <laughs> ผมเออมันก็
งานธุรการอะไรพวกนี้ที่เกี่ยวกับวัดนั่นแหละเนาะใช่ไหม
เอออะไรแบบนั้นแต่มันทำอ่าบรรยากาศภายในคือมันดูเป็นเหมือนเป็นธนาคารมากกว่าวัดอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบเออดูดูแล้วแบบโอโออาสวยงามเลยเหมือนกันซึ่งอันนี้เข้าใจว่าอาจจะคล้ายๆอย่างนั้นมั้งอืมนะ
อืม คล้าย ๆ คล้าย ๆ อยู่
ครับ เนี่ย โอ้ เนี่ยก็ก็ดีนะดีดีเหมือนกันนะครับเอาต่อเลยครับต่อเลยครับ
อา
อืม
ทีเนี้ยเรามาพูดถึงตัว ไอ้ตัวอาคารพิพิธภัณฑ์บ้างดีกว่า
อืมอืมอืม
ตัวอาคารพิพิธภัณฑ์ไอ้ Kadokawa Musashino
อืม
อา ๆ ถ้าที่เปิดอะไร ตอนนี้จะเป็นโครงไม้ที่แบบว่าเหมือนเขาทำเป็นรับหน้าร้อนญี่ปุ่น
อืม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 
อยู่หน้าอยู่ตรงบริเวณข้าง ๆ พิพิธภัณฑ์
ฮ่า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 ครับ โอเคก็อ่ะเออในอาคารก็คือยังเป็นรูปต่อๆไปเนาะเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ
ตัวอาคารจะเป็นตัวรูปไอ้ อ่า
นี่เดี๋ยวนะ
รูปไอ้หมายเลข หมายเลข สิบสาม
อ่าโอเคมาละเดี๋ยวกำลังกำลังใส่อยู่กำลังใส่อยู่แป๊บหนึ่งนะอ่ะคุณโอมไหลเรื่อยๆเลยครับได้เรื่อยๆเลยครับ
โอเค อ่า อันนี้ อันนี้ดู อันนี้ก็คือแผ่นไม้
อืม
ให้ ให้รู้ว่าเป็นศาลเจ้าจริง
อืมอืมอืม
แผ่นไม้เขาก็มีวาดเป็นตัวละครของ Kadokawa ด้วย พวกที่ผมไปเห็นก็มีทั้ง Date A Live พวก Haruhi อะไรด้วย
ฮ่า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 
อืม
อ่ะตัวนี้คืออาคาร
อาอันนี้แหละตัวอาคารมัน
ที่เท่มากอะแบบเป็นแบบเหมือนกล่องกล่องอะไรบางอย่าง
<clears throat> ดีไซน์แบบ เอกลักษณ์แบบ โอ้ ดีไซน์แบบสุดยอดมาก <chuckles>
อืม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 
เด่นเลย ข้างในเนี่ย จะมีทั้งหมด
อืม
ห้า ชั้น
อืม
มีชั้นที่ใช้จัดนิทรรศการได้อยู่ สอง ชั้น
โอ้
ในเนี้ยจะมีไฮไลต์ เขาเรียกไง อ่า ตัวพิพิธภัณฑ์เนี่ยมันจะมีไฮไลต์นอกจากตัวห้องจัดนิทรรศการแล้วยังมีไฮไลต์อยู่อีก
อืม
สาม อย่าง
อืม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 
อย่างแรกคือ ห้องสมุดมังงะและ Light Novel
อืม
อืม
ห้องสมุดมังงะ Light Novel เนี่ย อันนี้คือรวมหนังสือของ Kadokawa ทั้งหมด
เฮ้
ว้าว
เอ้ยอันนี้คือข้างในข้างอันอันภาพนี้คือข้างในในกล่องนั้นถูกไหมตึกกล่องนั้นถูกไหม
ใช่ครับ ข้างใน ในกล่อง
โอ้เป็นอาคารคือแบบเขาทำเป็นไม้ไม้หน่อยไหม มาดูมีความเป็นไม้ไม้ป่ะเพดงเพดาน
ไม่ ไม่ถึงกับไม้เท่าไรนะ
อ๋อไม่ขนาดนั้นอ่าโอเคโอเค
อาแต่ <clears throat> ข้างในอันนี้ก็คือตัว ไอ้ห้องสมุด
อืมอืมอืม
ข้างในก็มีหนังสือของ Kadokawa ทั้งหมดมาเปิดอ่านได้ เขาให้เปิดอ่านหมดเลย
โอ้
ข้างในก็มีรูปปั้นเร็มยืนเป็น อ่าพนักงานต้อนรับอยู่
อ๋อนี่นี่
<chuckles>
ตัวขนาดเท่า หนึ่งต่อหนึ่ง นะ
โอ้ เล็มจังนี่นี่กะ
เนี่ยเรียงยาวแบบนี้เลย
นี่นี่เล็มจังกำลังกำลังแปะรูปแป๊บนึงนะ
หนังสือจะเรียงยาวแบบนี้เลย
นี่เล็มจังในชุดญี่ปุ่น
<clears throat> ใช่ๆใช่
อันนี้หุ่นหนึ่งต่อหนึ่งเนาะโอ้
ๆ ประมาณ หนึ่งต่อหนึ่ง
อืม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  เอ
ก็ คุณนั่งอ่านหนังสืออะไรของ Kado ในนั้นได้หมดเลย อยู่ในนั้นยาวๆ
เข้าฟรีใช่ไหม
หือ
อันนี้เข้าฟรีใช่ไหม
เข้าฟรี เข้าฟรี
โอ้
เอ๊ะอันนี้คือ
จัง
คือหมายถึงว่าตัวอาคารนี้ก็เข้าฟรีเหรอ
ตัวอาคารเข้าฟรี แต่ว่าตัวนิทรรศการกับส่วนที่จะเป็นส่วนจัดแสดงอะ ต้องซื้อบัตรเข้าไปชม
อ๋อฮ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 อ อ๋อก็คืออย่างน้อยที่สุดเข้าแค่เข้ามาแบบมาอยากจะมาเดินดูอยากจะมาอ่านหนังสือฟรีอะไรเงี้ยก็
อันนั้นคือ ได้หนังสือคืออ่านฟรี
อ๋อ
แต่ว่าถ้าจะดูนิทรรศการ คือเราต้องเสียตังค์
อ๋อโอเคครับ
โคตรดีอ่ะ
อืมอืมอืมโอ้ดีว่ะ เพราะเป็นคาโดเลยนะถึงทำได้
อัน ใช่ ถึง เพราะเป็น Kado ไง เพราะ Kado อาณาจักร Kado มันใหญ่อยู่แล้ว มีไทเทิลเป็นร้อยเป็นพันเรื่อง
อืม นะเออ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  ว่านี่เดี๋ยวนะท้ายท้ายท้ายมีมีแบบว่าโซนที่เป็นแบบห้องหนังสือที่มันดูแบบ อะไรนะ เอ่ออลังการใหญ่โต
ใช่ ๆ ๆ อันนั้นคือไฮไลต์อีกอันหนึ่งของ ของตัวพิพิธภัณฑ์นี้ เขาตั้งชื่อว่า Bookshelf Theater
เออ
มันเป็น มันเป็นไฮไลต์ของ ของทุกคนที่ต้องมาที่นี่เลย ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยต้องเสียค่าเข้า
อ๋อเหรออ๋อโอเคโอเค
เพราะเพราะมันไม่ใช่ มันไม่ใช่เชิงเป็นห้องสมุด แต่มันเป็น theater ในตัวด้วย
เออ
เห็น คุณเห็นจอใช่ไหมครับ จอที่มันแทรก ๆ ตามอยู่พวกนั้น
อ่าจอทีวีที่อยู่ตามนั้น
ใช่ ๆ แล้วก็พอถึงช่วงเวลาผมไม่แน่ใจว่าทุกชั่วโมงหรือหรือกี่นาที โซนโซนหนังสือชั้นหนึ่งตรงหนึ่งอ่ะเขาจะทำเป็นการแสดงภาพแสงสีเสียงประกอบชั้นหนังสือ
โอ้ คือทั้งหมดตรงนี้ก็คือแบบไม่ใช่แบบเป็นชั้นหนังสือทำเจ๋งๆทำแบบเท่ๆอย่างเดียวแต่ก็คือเหมือนเป็นแบบอะไรนะเป็น performance ของเขาหนึ่งอย่างหนึ่งด้วยเนาะ
ใช่ ใช่
อืม
โคตรเข้าใจคิด
ซึ่งในวันที่ผมไปอ่ะเขาแสดงเกี่ยวกับหนึ่งร้อยปีโชวะที่ผ่านมาญี่ปุ่นเจออะไรมาบ้าง
อ่า ฮ่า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 
เขาก็จะไล่ตามประวัติศาสตร์เลยว่าตั้งแต่หนึ่งร้อยปีที่แล้วตอนปีโชวะแรก
อืมอืมอืม
เป็นยังไง แล้ว
อืม
อ่า คาโดคาวะก่อตั้งในช่วงปีโชวะไหน
อืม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 
พอเข้าสู่ยุคสงครามหนังสือโดนสั่งห้าม เพราะว่ามันเป็นช่วงสงคราม
อ๋อ
แล้วก็มาสู่ยุคที่เศรษฐกิจญี่ปุ่นบูม เกมญี่ปุ่นโกอินเตอร์ ธุรกิจฟองสบู่แตก
อ๋อ เอ๊ะงั้นอันนี้เราพูดถึงนิทรรศการโชวะเลยเนอะไหม
นิทรรศการโชวะเดี๋ยว จะพูดจะพูดก่อนเลยก็ได้ <chuckles> ผมก็ไม่ว่านะ
เออไหนๆก็โอโอมคุณโอมไหลมาแล้วงั้นเดี๋ยวเราไปนิทรรศการโชวะเลยไหม
ได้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 งั้นเราเอาโชวะขึ้นมาก่อนก็ได้
อ่ะอันนี้ มาอันนี้นะเอ่อโชวะร้อย A Century A Century of Memories ใช่ไหม
ใช่ครับ คือต้องเกริ่นก่อนว่า
อืม
ปีนี้ถ้านับตามปีโชวะ
ครับ
อืม
จะเป็นปีที่หนึ่งร้อยของปีโชวะ
โอ้ปีโชวะที่ร้อย
ใช่ เพราะว่าปีโชวะ มันเริ่มครั้งแรกเมื่อปีหนึ่งเก้าสองหก
อ่า I see I see อย่างนี้นี่เอง
พอมาปีนี้ปีสองพันยี่สิบหก เขาก็เลยนับเป็นโชวะหนึ่งร้อยปี
อ๋ออ๋อ
อืม
เพราะงั้นช่วงที่ไปเนี่ย ญี่ปุ่นมันจะมีนิทรรศการที่แบบว่าเกี่ยวกับโชวะหนึ่งร้อยเยอะมาก
อืม
เพราะมันมันเป็นตัวเลขที่มันครบพอดี
เอ๊ะน่าเออโอซาก้ามีผมไม่รู้ทรงทรงนี้หมายถึงแบบว่าโชวะร้อยไม่รู้มีอะไรบ้างอ่ะโอเคโอเคต่อต่อต่อ
ซึ่งตัว <laughs>
อืม
ซึ่งไอตัวนิทรรศการโชวะหนึ่งร้อยเนี่ย มันจะจัดอยู่ในห้องจัดแสดงที่ชั้นสี่ของตัวพิพิธภัณฑ์
อ๋ออ๋ออ๋ออืม
เขาจำลองบ้านโชวะมาเลย
อืม
บ้านสมัยยุคโชวะ
อืม
อืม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 
ซึ่งพอเราสามารถเข้าไปข้างในได้ เราจะเห็นเลยว่าคนในยุคโชวะความเป็นอยู่เป็นยังไง
เออ
เทียบให้เห็นแบบชัดเจนเลย อย่างอันนี้ก็คือเป็นเหมือนผนังนะเขาเรียกไงกำแพง กำแพงบ้าน
อืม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 รั้ว
ก่อนจะเข้าไปในตัวบ้านว่าเป็นยังไง
ต่างๆอะไรเงี้ยเนี่ย
ใช่ แล้วก็โฆษณายุคโชวะที่เห็นว่ายากันยุงอะไรพวกนี้
อืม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  อืม
เนี่ยอ่า แล้วเขาก็จะให้แบบเข้าไปดูในข้างในได้นะคะ เขาก็จะค่อย ๆ เดินเข้าไปในสำรวจเข้าไปข้างในกัน
เออก็เห็นบ้านแบบบ้านบ้านบ้านโนบิตะอย่างเงี้ย
ใช่ ๆ เป็นบ้านไม้แบบเล็ก
เออ
ๆ
นะแต่กับบ้านแบบสมัย บ้านที่เราเห็นตามงานเขียนอาจารย์ฟูจิโกะไม่ก็อาจารย์เทสึกะอะไรเงี้ยว่ะ
ใชๆ
เออ่ที่เราเห็นอย่างเงี้ยเออทรงๆเนี้ย
ๆแบบนั้นเลย
ดูดิ
บ้านอารมณ์แบบทรงไม้โบราณน่ะ <chuckles>
คนญี่ปุ่นเลยญี่ปุ่นแบบไม่จริงๆต้องบอกว่าไอ้นี่มันไม่ใช่ญี่ปุ่นปัจจุบันเออหลายคนอาจจะคิดว่าเว้ยหลายคนอาจจะคิดแบบอุ้ยมาญี่ปุ่นฉันจะต้องได้เห็นบ้านแบบนี้มันไม่ค่อยมีแล้วในเดี๋ยวนี้เออ
ไม่มี ๆหายากมาก
เออมัน นะมันต้องแบบว่าคนที่แบบบ้านบ้านอยู่มายาวนานตั้งแต่ยุคนั้นน่ะอาจจะได้อยู่อืม
อืม
มันก็มี แต่มันหายากจริง ๆ มันต้องเสาะแบบเสาะแสวงหา
เนอะ
ทั้ง ทั้งในโตเกียวและในโอซาก้า
เนาะ
อืม หายาก ไม่ หายากมากบ้านแบบนี้
เออ
เนี่ยก็จะแบบ เขาจะจำลองสภาพความเป็นอยู่ของยุคโชวะให้เห็นว่าสมัยก่อนเป็นยังไง อ่า ห้องกินข้าวอยู่ตรงนี้ ห้อง อ่า ห้องครัวอยู่ตรงนี้ ห้องนั่งเล่นอยู่ตรงนี้
เฮ้ย
แบบเนี้ย ซึ่งผมก็เพิ่งรู้ว่าสมัยก่อนมันมีแบบ สังเกตทาง ทางซ้ายมือเห็นไหมครับ
อ่า
พัดลมต่อกัน สอง อัน
เอ๊ะ
มันมีไอเทมแบบนี้ด้วย ผมก็เพิ่งรู้
เอ๊ะ เฮ้ย
<clears throat> ตกใจเหมือนกัน ตกใจ คือแบบโอ้โฮ
คลาสสิกมากคลาสสิกมากอืม
ใช่
เราเราอันนี้เราเข้าไปเดินไม่ได้ใช่ป่ะ <chuckles> ถามเลยบ้า
ไม่ ๆเขาจะกั้นโซนให้ว่าเราเดินได้ถึงแค่สุดตรงไหนเท่านั้นเอง
ๆโอ้ อันนี้คือภาพนี้คือซูมใช่ป่ะไม่ได้
อ๋อ
ใช่ครับ
เดินเข้าไปโอเค
อืม
เพราะมันเหมือนแบบว่าเขาไม่อยากให้เข้าไปจัด ไปจับอะไรข้างในเขาก็เลยกั้นพื้นที่ไว้ว่า
เออก็คือ ส่วนใหญ่
คุณสามารถเดินสุดได้แค่ตรงนี้นะ
อ๋อให้ดูอืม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  ก็ก็ดีแล้วครับถ้าไปจับนู่นจับนี่เดี๋ยวก็ใครก็หิ้ว
เรื่อง
หิ้ว
ก็ใช่แหละ
ก็หิ้วกะละมังไปวางตรงอื่นเนี่ยเละเทะเนี่ยนะใช่ป่ะ
จริงๆ
นี่
ซึ่ง เขา เขาก็ป้องกันอย่างดีแหละ
อืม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 
อา อันนี้ก็คือด้านนอกที่แบบว่า อา ถ้าในยุคโชวะพื้นที่มันยังมี ก็แบบทุกบ้านมันก็จะมีสวน อะไรแบบเนี้ย
อ่าส่วนเล็กๆในรั้วบ้านอืม
ถ้ามองจากมุมสวนเข้าไปในบ้านมันจะเป็นยังไง แบบนี้
อืม อืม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 
<clears throat>
ว่าน่ารักอ่ะเออ
<chuckles>
ดีว่ะดีว่ะเนี่ย
เป็นบ้านแบบมินิอะ ที่รู้สึกแบบ เออ minimal ดีนะ
เนาะอืม
อันนี้ก็เป็นโซนแบบห้องนอน
เออ
ห้องนอนก็จะแบบ เขาก็จะกั้นไม่ให้เข้าไป ก็เลยถ่ายได้แค่บริเวณแบบใกล้ที่สุดประมาณนี้แหละ
อืม โอเค
ส่วนไอ้ตัวไม้ทาง
เนี่ย
ทาง ทางซ้ายมือ
อืม อืมอืม
ก็ห้องน้ำ <chuckles>
โอ้ โหโหนึกออกละนึกออกละ
เหมือนเหมือนที่เราเคยดูในการ์ตูนโดราเอมอนน่ะ
อ่า
ห้องน้ำต้องมาเข้าด้านนอก
นะ
อา ตรงนั้นแหละ
นี่นี่ห้องนอนห้องนอนอีกมุมหนึ่งที่เห็นแบบว่าที่นอนข้างในปูฟูกนอนกันเนี่ย
จะเป็นลักษณะนั้น ห้องน้ำ ใช่ ๆ อันเนี้ยจะเป็นรูปแบบห้องนอนข้างใน
ว้าว เออดีจังนะ
เขาจัดเหมือนเลย เหมือนแบบเราได้ย้อนอดีตไปในยุคโชวะเลยว่ามันเป็นยังไง
อืมอืมอืม เอออันนี้เนี่ย เออ มันก็จะมีของเล่นด้วยเนาะ
ใช่ครับ ก็คือเขานอกจากตัวจำลองบ้านมาให้เห็นแล้วเนี่ย
ครับ
เขามีของเล่นการละเล่นสมัยก่อนในที่เด็กยุคโชวะเล่นกันมีอะไรบ้างมาดู มาให้เราลองเล่นด้วย
อม
ก็มีเคนดามะ
อ๋อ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 
อ่า เคนดามะ อันนี้ อันนี้นะฮะ เคนดามะ ให้ลองเล่นดูว่ามันเล่นยังไง
อ๋อไอ้
ก็
นั่นอ่าไอไอไอที่เด้งเด้งไอ้ลูกกลมๆนั่นให้มันพอดีกับแท่งแท่งถือนะ
ใช่ใช่ ใช่
อืม
ซึ่งลองเล่นแล้ว ยากชิบหายเลย
ยากนะยากยากยาก
<chuckles>
ยาก ยากมาก คือเข้าใจเลยว่าไอ้คนเล่นเป็นเนี่ยมัน มันเซียนจริง มันยาก
เนาะเออ
กับอีกอันนึงที่ ที่เขาเอาลองมาให้เล่นก็คือไอ้ตัว อ่า เมนโกะ
อ๋อ
เป็นไพ่ที่แบบว่าให้ตีแล้วให้มันพลิกอะ
อ๋อ
แบบที่เราเคยเห็นในการ์ตูนยุคเก่าของ ของอาจารย์ทิศกาหรือของอาจารย์ฟูจิโกะ
อืมอืม
แบบนั้นอ่ะ อันนี้แหละฮะ ภาพนี้
นะ
มาให้ลองเล่นด้วย
ว้าว โอ้ ดีดีดี
กับ กับพอตรงใกล้ๆทางออก เขาจะมีจัดโซนอีกโซนหนึ่งขึ้นมาให้เห็นว่า ของในยุคโชวะทั้งหมดที่เราแบบว่าแต่ละอันต้องถือแบบพลุงพลังแผนที่เอ่ยไฟฉายเอ่ยวิทยุเอ่ยทีวีเอ่ย
อ่านี่นี่นี่ นี่
อะไรพวกเนี้ย
อ่ะนี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเราเปิดภาพนี้ก่อนนี่เราจะเห็น ว่าทั้งชั้นนี้มีอะไรบ้างเอาเรามาดูดูค่อยๆดูนะ
ใช่
คุณเห็นกล้องถ่ายรูปถูกไหมกล้องถ่ายรูปเอ่อ นาฬิกานะเอ่อ อะไรนะคือคือไอ้กล้องถ่ายวิดีโอคุณจะเห็นลูกโลก
กล้องถ่ายวิดีโอ แผนที่โลก
ใช่หนังสืออัลบั้มรูปหนังสือการ์ตูนเอ่อทีวีนะแล้วก็โทรศัพท์ แล้วก็พิมพ์พิมพ์ดีดแล้วก็อุปกรณ์ลูกคิดหรือเครื่องคิดเลขสมัยก่อน ทุกอย่าง everything
อืม
ทั้งหมดตรงนี้
นั่นคือสิ่งที่อยู่ในยุคโชวะทั้งหมดตรงเนี้ย
ใช่
พอมามาในยุคปัจจุบันปั๊บ
ทั้งหมดมันกลายเป็นแบบนี้เว้ยรูปมันมันอะไรนะ inspire มากทุกอย่างอยู่ในนี้แล้วครับ ทุกอย่างอยู่ในนี้แล้วครับ
อืม
iPhone หนึ่งเครื่องครับ
สมาร์ทโฟนเออเรียกว่าสมาร์ทโฟนหนึ่งเครื่องนะ
อืม
inspire ป่ะไอ้เหี้ยทุกอย่างทุก
ใช่
เจ๋งว่ะ
อย่างตลอดร้อยปีที่ผ่านมาของสัมภาระมหาศาลมากมาย ตอนนี้ อยู่ในสมาร์ทโฟน เครื่องเดียวแล้ว
<chuckles>
เนี่ยกระกระเป๋าสี่มิติป่ะไอ้นี่คือกระเป๋าสี่
เจ๋งว่ะ
ใช่
มิตินะเว้ย
เหมือนกระเป๋าสี่มิติของโดราเอมอนอ่ะ มันคือแบบสิ่งที่อาจารย์ฟูจิโกะเคยจินตนาการอ่ะ ว่า
เออ
ของทั้งหมดมันจะถูกย่อรวมกันกลายเป็นอุปกรณ์ชิ้นเล็กชิ้นหนึ่งที่สามารถพกพาไปไหนก็ได้
อืม อืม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 
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น
นะ
มันทำให้รู้สึกว่าเอ้ย อาจารย์แกมีจินตนาการที่กว้างไกลมาก
เออ
จริงๆ
เออ
ก่อนกาลจริงๆ
นะ แล้วเขาเข้าใจคิดน่ะคืออันนี้อันนี้ผมไม่แน่ใจนะคือผมหรือผมอาจจะไม่ฉลาดเองก็ไม่รู้คือแบบผมผมเห็นภาพนี้ผมเห็นภาพแบบที่แบบว่าเขาเอาของยุคโชวะทั้งหมดมาเรียงเรียงเรียงกันแล้วก็แบบว่ามาตั้งแล้วก็ทุกทุกอย่างอยู่ทุกอย่างที่ว่ามา สามารถใส่ลงในกระเป๋าของคุณได้ ง่ายๆด้วยสมาร์ทโฟนคือแบบเฮ้ย
อืม
decoration นี้เป็น decoration ที่ผมเห็นแล้วผมรู้สึกว่ามัน มันมันดู มันดูครบจบมากในในในเทศกาลนี้มันเจ๋งมากเลยเนี่ย เนี่ยแล้วแล้วเมื่อกี้ที่บอกว่ายุคโชวะถูกไหมคือคำคำข้างหลังนะครับผมเขียนว่าเอ่อ <coughs> กระเป๋าในยุคเรวะ เอ่อต้องบอกว่ากระเป๋าในยุคเรวะสามารถใส่ทุกสิ่งทุกอย่างจากยุคโชวะ เข้าไปได้ เออทุกสิ่งทุกอย่างจากยุคโชวะเหล่านี้ สามารถใส่กระเป๋า pocket เขาบอกว่าเนี่ย pocket เออเรวะโน pocket ตัวนี้วะก็คือหมายถึงว่าใส่ใส่อยู่ใน pocket กระเป๋ากระเป๋าเสื้อกระเป๋ากางเกงของคุณได้ในยุคเรวะ แต่ข้างในนะก็คือเป็นทั้งหมดนี้อะไรเงี้ยซึ่งแบบว่าโอ้โห เออ เข้าใจเข้าใจนำเสนอตรงนี้ดีผมเห็นแล้วผมผมชอบมากอืม นะ
เจ๋งดี
เป็น เป็นไอเดียที่รู้สึกว่า คนทำนิทรรศการเจ๋งมาก เขาเข้าใจในการเปรียบเปรย
อืม นะ
ตรงนี้จริง ๆ
เจ๋งดีเจ๋งดีนะเออ
ก็ ตัวนิทรรศการอันนี้นะครับ
ครับ
ก็จะจัดแสดงถึงวันที่ เจ็ด ธันวาคม ปีนี้
อืม ฮอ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 ใครไปไซตามะก็ยังทันอืม
ใครอยากมาดูก็ ใช่ครับ ไปช่วงปลายปีก็ยังทัน
อืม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 นะ โอเคเอออันนี้ตัวนิทรรศการเฉพาะนิทรรศการอันนี้เนี่ยที่เมื่อกี้บอกว่าเข้าไอตัวตัวเข้า complex คาโดคาวะเนี่ยฟรีแต่ว่านิทรรศการนี้มันเท่าประมาณเท่าไหร่จำได้ไหมฮะ
ผมจำไม่ได้ว่าผมซื้อเป็นตั๋วรวม <chuckles>
อ๋อรวมรวมรวมอันนั้นคือหมายถึงว่ารวมแบบว่าเหมาเหมาเข้าทุกนิทรรศการในตรงนั้นเหรอ
ใช่ เหมาทั้งชั้นเลยว่า ถ้าเข้าทั้งหมดทุกห้องใน
อ๋อ
ในตึกเนี้ย ราคาเท่าไร ซึ่งถ้าเหมาทั้งหมดอะอยู่ที่ประมาณ สามพันสามร้อย เยน
โอ้โอเค โอเคเออโอเคนี่โอเคอยู่นะโอเคอยู่ไม่ไม่ไม่มากเกินไปอาจจะฟังดูแรงนิดนึงแต่ว่าฟังดูแรงนิดนึงแต่ว่าหลายหลายนิทรรศการเหมานิดหลายนิทรรศการเนี่ยผมว่าใช้ได้นะเออ
ถูก ไม่ ไม่ถึงพันบาท
แล้วคือคุณเข้าไปแล้ว คือคุณอยู่ในนั้นได้หมดเลยตลอด คุณอยู่ใช้ชีวิตอยู่ในนั้นได้ตลอดเลย
อืม
คุณออกมาปั๊บ คุณกลับเข้าไปใหม่ก็ได้ คุณก็แค่ เพราะตั๋วที่เขาให้มามันเป็น คิว อาร์โคด
อ๋อ
คุณก็แค่สแกนให้เจ้าหน้าที่สแกน คุณก็เข้าไปใหม่
ว้าวว้าวเจ๋งดีว่ะคือคือปีนี้ผมคงไปไม่ทันแหละแต่ว่าแบบเออมัน
<chuckles>
อันนี้ถือว่าได้แชร์กันว่ามันมันเจ๋งแบบนี้มันเจ๋งแบบนี้นะครับ โอเคอ่ะงั้นอันนี้ก็คือของนิทรรศการร้อยปีโชวะเนาะ